ภาพนี้คือผลลัพธ์จากเครื่องหั่นผักอัตโนมัติระบบสายพานของ Salecnc นี่คือผักที่หั่นออกมาทั้งเรียบร้อยและสวยมากๆนะคะ หั่นผักวันละเยอะๆเหนื่อยใช่ไหม มาดูผลลัพธ์เครื่องหั่นผักระบบสายพานจาก Salecnc กัน เครื่องหั่นผักระบบสายพานจาก Salecnc ตัวช่วยเพิ่มกำลังผลิตแบบขั้นสุดที่ร้านอาหารและโรงอาหารเลือกใช้มากที่สุด รุ่นนี้ใช้สายพานลำเลียงหั่นเร็วหั่นไวผักออกมาสวย คมกริบทุกชิ้นไม่ต้องใช้แรงงานเยอะ ไม่ต้องกลัวความไม่สม่ำเสมอ จะหั่นกะหล่ำปี ตะไคร้ต้นหอม หรือวัตถุดิบอื่นๆ เครื่องนี้จัดการให้หมด ใบมีดคุณภาพสูง ปรับความหนาบางได้ตามความต้องการ ต่อเนื่อง ไม่สะดุด ทำงานเร็วกว่าแรงงานหลายเท่า เพิ่มกำไร ลดเวลา เตรียมงานแบบเห็นผลทันที อีกอย่างแข็งแรง ทนทาน ทำความสะอาดง่าย ใช้งานง่าย ไม่ซับซ้อน คนไม่เคยใช้ก็เรียนรู้ได้ไม่ถึง1 นาที ถ้าต้องการเครื่องนี้ที่ประหยัดเวลา เพิ่มยอดผลิต และคืนทุนไว แนะนำว่าให้ติดต่อที่ Salecnc ได้เลยนะคะ